เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อเหล้ากัปตันมอร์แกนกันบ้างไหมคะ เหล้ากัปตันมอร์แกนเป็นเหล้าที่มีชื่อเสียงมากอีกแบรนด์หนึ่งของจาไมกาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ al Society จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเหล้าแบรนด์นี้กันให้มากขึ้นดีกว่านะคะ เหล้ากัปตันมอร์แกนเป็นเหล้าที่มีชื่อเสียงมากอีกแบรนด์หนึ่งของจาไมกา แต่ฐานผลิตเนี่ยอยู่ที่อังกฤษค่ะ เนื่องจากอยู่ในความดูแลของ Diageo เป็นบริษัทผลิตเหล้าคล้ายๆไทยเบฟของประเทศไทยนี่แหละค่ะ เหล้ากัปตันมอร์แกนจัดอยู่ในหมวดเหล้ารัม ซึ่งจะต่างจาก The Glenlivet อย่างมากที่เป็นวิสกี้ เหล้ากัปตันมอร์แกนมีจุดเด่นตรงที่มีความเป็นรัมที่ไม่เหมือนใคร ให้รัมสไตล์แคริบเบียนไปในตัว ซึ่งถ้าหากใครชอบดื่มแบบอยากได้กลิ่นเครื่องเทศนำรสชาติ ก็ควรลองนะคะ เหล้ากัปตันมอร์แกน คือตัวเลือกที่ดีของคุณเลยทีเดียวค่ะ กว่าจะเป็นเหล้ากัปตันมอร์แกน ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะ เพราะการแข่งขันทางการตลาดเนี่ย เรียกได้ว่าสูงมากเลยจริงๆ จุดเด่นของเหล้ารัมกัปตันมอร์แกนนั้น จะกลั่นจากน้ำตาลอ้อยค่ะ การรวมกันของยีสต์ที่ใช้ในการหมัก และวิธีการกลั่น โดยมีเงื่อนไขป้องกันการเสื่อมอายุและการผสม จะกำหนดรสชาติและลักษณะของเหล้ารัมให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ เหล้ารัมกัปตันมอร์แกน Original Spice ผลิตด้วยกากน้ำตาลบดและยีสต์ โดยต้องกลั่นอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อกลั่นแล้วจะให้กลิ่นและรสชาติเหล้าที่ชัดเจน ซึ่งจะเก็บรักษาในถังไม้โอ๊กนานถึงหนึ่งปี เพื่อให้เหล้าที่มีเนื้อสีทองค่ะ โดยเหล้าชนิดนี้นับได้ว่าเป็นเหล้าที่มีกลิ่นของดอกไม้ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายของธรรมชาติไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้เหล้าชนิดนี้ยังเป็นเหล้าที่มีกลิ่นหวานเล็กน้อยจากวานิลาด้วย ในส่วนของรสชาติก็ล้วนแตกต่างจากกลิ่นโดยสิ้นเชิง โดยเหล้ากัปตันมอร์แกนเป็นเหล้าที่มีรสชาติหวานจากน้ำผึ้งค่อนข้างมากค่ะ รวมทั้งยังมีรสชาติที่เต็มเปี่ยมไปด้วยวานิลา เครื่องเทศ และโอ๊ก มีรสสัมผัสที่ค่อนข้างร้อน และเข้มข้นพอสมควรเลยทีเดียว โดยรวมแล้วนับว่า captain morgan เป็นเหล้าที่มีความสมดุลและซับซ้อนอยู่พอตัวเลยนะคะ โดยเหล้าชนิดนี้เป็นเหล้าที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการดื่มควบคู่กับน้ำแข็ง โคลา หรือใส่มะนาวเข้าไป ก็ทำให้รสชาติของเหล้าแปลกใหม่ และดีเยี่ยมมากขึ้นด้วยค่ะ และ captain morgan ก็เป็นเหล้าที่มีระดับปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะว่าไปแล้ว captain morgan ก็เอาใจคนชอบรสจัดๆแต่กลมกล่อมนะคะ จึงเป็นที่นิยมในกลุ่มคนไทยที่ต้องการดื่มเพื่อคลายเครียดเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ captain morgan ยังสร้างอิทธิพลด้านการแข่งขันกีฬาอย่างมากค่ะ เพราะก่อนและหลังงาน Summer Slam สองพันสิบห้า จอห์นซีนาใช้แบรนด์ captain morgan เป็นชื่อเล่นของเซธ รอลลิน แชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี World Heavyweight Champion ในรายการ Monday Night Raw ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ด้วยค่ะ ต่อมาปี สองพันสิบหก Diageo ได้สร้างขวด Limited Edition ของเหล้ากัปตันมอร์แกน เพื่อระลึกถึงเวสมอร์แกน กัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก เนื่องจากชื่อของเขาสอดคล้องกับกัปตันมอร์แกนนั่นเองล่ะค่ะ วันนี้ al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ